โฆษกกองทัพบก ขอบคุณประชาชนให้กำลังใจทหารปกป้องอธิปไตยชายแดนไทยกัมพูชา 5 มิถุนายน 2568 จากกรณีที่เครือข่ายนักศึกษาประชาชน ปฏิรูปประเทศไทย หรือคปท.นำโดยนายพิชิตชัยมงคล เข้ายื่นหนังสือถึงพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก ผ่านพลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก เพื่อแสดงจุดยืนของมวลชน ในการให้กำลังใจกองทัพ ปฏิบัติหน้าที่ดูแลชายแดนไทยกัมพูชาอย่างเข้มแข็ง พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบกย้ำว่า ขอขอบคุณประชาชนที่ให้กำลังใจทหารในการปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตย ซึ่งผู้บัญชาการทหารบก ยืนยันที่จะบังคับบัญชา และกำกับดูแลให้กำลังพลของกองทัพบก ได้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ภายใต้กลไกที่มีอยู่ในระบบ ทั้งนี้ขอให้ประชาชนได้เชื่อมั่นกองทัพบก เพราะสิ่งที่ดำเนินการต่างๆ นั้น เพื่อปกป้องอธิปไตย เพียงแต่ว่าอยู่ภายใต้กลไกในระบบอย่างดีที่สุด เพื่อให้เป็นไปตามแนวนโยบายของผู้บังคับบัญชา ขณะที่นายพิชิตชัยมงคล แกนนำคปท.ย้ำว่า ถึงเวลาแล้วที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ต้องมีหนังสือประท้วงกัมพูชาอย่างเป็นทางการ ในประเด็นพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมและช่องบก โดยต้องกล้าประกาศว่าบริเวณพื้นที่ใดของประเทศไทย เพื่อนำไปสู่การเจรจาในคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือ JBC ไทยกัมพูชา ทั้งนี้มองว่าการเจรจาที่เกิดขึ้นจะเป็นไปด้วยแนวทางสันติและยั่งยืน ก็ต่อเมื่อฝ่ายไทยได้กำหนดพื้นที่ให้ชัดเจน เพื่อให้ทหารมีทิศทางในการปฏิบัติอย่างถูกต้อง ไม่ใช่ปล่อยให้ทหารกัมพูชาอ้างสิทธิ์เป็นพื้นที่ทับซ้อน แล้วเข้ามาปฏิบัติการทางทหารเพียงฝ่ายเดียว